ไม่ใช่พรหมหรือฟ้า หรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญของเราทั้ง 3 คนในวันนี้ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ ว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยละค่ะ
ครับเรากำลังพูดคุยอยู่กับขุนพลแก้วจันทบุรีนะครับคุณวันเพ็ญมณีเวชวโรดมคุณภัทรจารินทรัพย์จันทร์คุณสิทธิโชคสุทธิวงศ์ครับ
ค่ะ
คุยกันต่อเลย
เบรกที่แล้วเราเกริ่นเอาไว้ว่าพี่ยังต้องบอกว่าสร้างความสุข
ลาไปครับ อ่า
ค่ะ
ใกล้ๆวัดพระธรรมกายนี่แหละไม่ไกลจากจันทบุรี
อืม
ค่ะ
มาปะกับพี่น้อง ชาวเมียนมาได้ยังไงอะคะ
ต้องบอกว่าทุกอย่างมันเป็นผัง
ค่ะ
ค่ะคือบุญจัดสรร
อืม
ครับ
คืออยู่ๆหลังจากที่ ตัวเองเต็มที่กับธรรมจักรใช่ไหมคะพนักงานเต็มที่
อืม
แล้วก็ได้ไปชวนวัด
ค่ะ
ที่จันทบุรีนะคะวัด
ค่ะ
ครับ
รองท่านรองเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็เจ้าอาวาสวัดอื่นๆให้
ค่ะ
อืม
มา พาคนสวดทุกวันพระ
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะเราก็แบบทำเรียบร้อยหมดแล้วที่จันทร์เนี่ยก็มีพอเราทำเสร็จเราก็จะมีผู้นำบุญที่จันทร์เนี่ยดูแลไปอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราคิดว่าแล้วเราจะไปเอาบุญที่ไหนอีกอะ
อื
อ่า
ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเราอยากจะรวยเยอะกว่านี้
ม ค่ะ ค่ะ
อ่า
เราอยากจะมีความสุขมากกว่านี้เราก็ต้องมีบุญมากกว่านี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จใช่ไหมคะก็
ครับ อืมอืม
นั่งคิดอยู่ว่าเราจะไปเอาบุญที่ไหนอีกใช่ไหมคะอยู่ๆมีชาวพม่า
ค่ะ อืม
ไปหาถึงจันทร์เลยค่ะ
โอ้โห
ฮะ แล้วเขาอยู่ที่ไหนฮะอาศัยอยู่ที่ไหนฮะ
สองท่าน โดยมีคนไทยใหญ่พาไป
อ่า
ค่ะ
เขาอยู่พม่าเลยค่ะซึ่งเราไม่เคยรู้จักเขาเลยสองท่านนี้
คือเริ่มต้นแค่2ท่านเท่านั้นเองที่ไปหา
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
พี่ โดยมี
เขาไปติดต่อเรื่องเจวเวลรี่อะไรไปด้วยไหมฮะ
ไม่ค่ะเขาคือต้องบอกว่าคนไทยใหญ่เนี่ยเราเคยคิดว่าตัวเองเนี่ยเคยคิดว่าจะไปหาบุญถึงพม่าเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ให้ทุนเข้าไปให้อะไรไปสนับสนุนเป็นทุนนะคะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็รู้ว่าเราอ่ะอยากจะได้บุญ
อืม
อ่า
เขาก็เลย พอมีเพื่อนเขาอ่ะที่ว่าเป็นพม่าเนี่ยรู้จักคนพม่าเขาก็เลยพาไปหาเราที่จันทบุรี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ไปบอกไปชวนเราว่าเนี่ยมีอยู่ที่กรุงเทพเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพม่าน่ะ
อืม
อืม
อ่า
ไม่ต้องไปถึง
ที่ประเทศหรอกอ่า
ย่างกุ้งที่เมียนมาที่อะไรแล้ว
ค่ะ
ครับ
มาที่นี่เลยใช่
ค่ะ
อ่า
ไหมคะไปชวนเราเราก็เลยเอ๊ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะคือเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะไม่ต้องเสียเวลาเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
ก็เลยตามเข้ามาเลย
อืม
นะคะตามมาเนี่ยก็คือแบบว่าขั้นแรกเลยบังเอิญว่าเรามีพ่อค้าพลอย
อืม ค่ะ
ครับ
รู้จักกันเขาเป็นเจ้าของโรงงานอยู่ที่อยุธยาเ
ครับ
ค่ะ
ขาบอกว่าเขามีคนงานประมาณ70คน
อื
โอ้
ม
ค่ะเราก็เลยมาแล้วก็ ไปที่อยุธยาก่อนเลยใ
ค่ะ
ครับครับ
ช่ไหมคะพอไปเสร็จเนี่ยก็วันนั้นพอดีมันเป็นวันเทศกาลพนักงานเขาก็กลับมาประมาณ20กว่าคน
อ่า
ค่ะก็เลยแบบจัดการนำพนักงานเขาสวดธรรมจักรนะคะแล้วก็ให้เจ้าของบ้านเล่าถึงอานิสงส์
ครับ ครับ อืม
ให้เขาฟัง
ครับ
บอกว่าเนี่ยพากันสวดนะเดี๋ยวเทวดาเนี่ยจะมาเต็มหมดเลย
อืม
ค่ะ
เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือแบบบ้านเขาเป็นบ้านทรงไทยสวยมากเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือแบบตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะซบเซาไปนิดนึง
อืม
พี่เอาอย่างนี้สิพี่แบบพาพนักงานสวด
อ่า
เนี่ยดีนะพี่นะถ้าเกิดว่าพี่จ้างให้คนมาสวดเขายังไม่มาสวดให้พี่เลยนะ
อ่า
อืม
ใช่ไหมพี่ไปนิมนต์พระมาพี่ก็ต้องแบบมีค่าใช้จ่ายมีอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นนะพี่แบบว่าเอาพนักงานพี่นี่แหละสวด
ต้องอ่าครับครับ อ่า
แล้วเทวดาเนี่ยจะมาชุมนุมหมดเลย
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าในบทสวดเนี่ยมีภูมิมาเทวา
อ่า
ใช่ไหมคะก็แบบ
อืม
ครับ
อธิบายเขาฟัง
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็แบบว่าคือแบบด้วยความที่ว่าเขาก็ศรัทธาเราอยู่นะเขาก็เลยเริ่มแล้วก็
ค่ะ
อืม
เราก็ทำเป็นต้นแบบไว้ให้เขา
ครับ
สวด2จบ3จบไว้ให้เขาแล้วเราก็กลับมา
อ่า อ่า
อืม
ใช่ไหมคะวันนั้นนะก็พอดีว่าพี่พม่า2ท่านนี่ก็ไปด้วยแล้วก็ไทยใหญ่อีกคนหนึ่งนะคะก็ไปด้วยกันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อยุธยาเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็กลับมาก็เกือบจะถึงวัดพระธรรมกายแล้ว
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยถามว่าไปไหนกันดีทีมงาน บังเอิญว่าเราขับรถไม่เก่ง
ค่ะ
อ่า
เราเป็นคนขับรถ
ครับ
ไม่เก่งก็พี่บอกนะว่าพี่จะไปทางไหนก็ขับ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 อยู่
<laughs>
เสร็จแล้วรถมันเบียดกันมาเบียดกันยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ
แล้วเขาก็แบบเพลียๆกันนะเขาเผลอแบบถอยไปแป๊บเดียวเราก็เลย น่าจะเป็นทางนี้แหละไปวัดธรรมกายแล้วก็เลยเลี้ยวฟุบเลย
ค่ะ
เออ
ใช่ไหมคะไปสักพักหนึ่งก็บอกไม่ใช่นี่มันตลาดไทย
อ้าวแหมล็อกบุญ
เขาเรียกว่าบุญพาไปจริงๆนะ
เราก็เลยแบบ
<laughs> ค่ะ
อ้าว แล้วงั้นแวะเลยเนาะพี่เขาบอกว่าไม่ได้เขาบอกว่าเขานัดพม่าไว้พรุ่งนี้
ค่ะ อ
อ่า
วันืนี้เขาไม่อยู่เขาไปทำงานหมดเลยพม่า
ม อืม
อืม
เราก็บอกพี่ไม่เป็นไรหรอกแสดงว่าหลวงปู่จัดสรรบุญจัดสรรแล้วเนี่ย
อ่า
ค่ะ
แวะเลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว
เออ
ก็เลยแวะ
ค่ะ
ครับ
เข้าไปเป็นบ้าน คนขายหมาก
อืม
อืม
นะคะเป็นคนขายหมากซึ่งเขาไปติดต่อไปแล้วแหละเมื่อวานนี้
ครับ
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะไปติดต่อไปแล้วเขาก็พาเราเดินเข้าไปพอเดินเข้าไปเสร็จเราก็ไปคุยคุยเสร็จ เอายังไงดีครับมันช่วงประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งพอดีเลย
ครับ
บอกพี่ คุณน้าคุณป้าช่วยไปตามหน่อย
เออ
ให้คนนี้เขาแปลให้คือเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ไงคะแต่ว่า
ครับ อ่าครับ
พม่าเข้าไปด้วยกับเราก็เลยให้เขาแปลแล้วก็ให้เขาไปตามมาได้ประมาณ5 คน
ค่ะ
อ่า
เราก็เริ่มลงมือสวดเลย
นี
ใช่ไหม่คะสวดเลยแล้วเขาบอกว่าอ้าวพรุ่งนี้เป็นวันนัดจริง
<laughs> ค่ะ อืม
งั้นพรุ่งนี้เรามาอีก
อ่า
อืม
ก็เลยไปอีก
เขาเรียกว่า warm ไปก่อน
ใช่ค่ะพรุ่งนี้มาเกือบ20 คน
<laughs> โอ้
อืม
ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเอาแล้วทำไงต่อ
อืม
ก็นัดต่ออีกว่างั้นประมาณอีก1 อาทิตย์วันโกน
ค่ะ
ครับ
วันโกนเราตกลงสวดกันว่าวันโกนกับวันพระ
ค่ะ
อ่า
นะคะก็วันโกนก็ไปอีก ไปก็คนก็มาประมาณ30 คน คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วจนกระทั่งวันพระอีกวันพระหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คือทำอยู่ตรงเนี้ยนอนอยู่ที่วัดเนี่ยประมาณ1 เดือนนะคะ
อื
อืม
ม
ไม่กลับบ้านเลย
ครับ
ค่ะ
ค่ะคือแบบว่านอนอยู่แถววิหารโคตรหกเนี่ย
ครับ
คือนอนอยู่จนกระทั่งว่าผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งท่านเห็นความพยายามมาก
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเรายอมเราชอบเองเพราะว่าเรากะว่านอนในอู่ทะเลบุญไงคะใช่ไหมคะแต่พี่เขาแบบรู้สึกว่าเขาสงสารเราอ่ะเขาเลยยกคอนโดให้อยู่แถว
ครับอืม ครับ
<chuckles>
เมืองแก้ว2 ห้อง
ค่ะ
เออเออ
ก็เลยแบบสะดวกใหญ่เลยคราวนี้ไม่ต้องกลับจันทร์เลย
<chuckles>
คื
<chuckles>
อผู้นำบุญที่จันทร์ก็แบบเอ๊ะทำไมเรามาอยู่นี่นานก็เป็นห่วง
อืม
ก็โทรมาตามมาอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ
เออ
ค่ะ
คือทำที่ไหนก็ได้บุญอ่ะ
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเราตรงไหนที่มีให้เราทำแล้วก็มันแบบว่าเหมาะเจาะที่สุดเนี่ยเราทำไปก่อนเราอย่าเพิ่งหนีใช่ไหมก็เลยทำแล้วก็เลยอาทิตย์ถัดไปใช่ไหมวันพระถัดไปวันโกนวันพระ
ครับ อืม ครับ อืม
คราวนี้ พาพระอาจารย์ไป
อ่า
พระอาจารย์ไปทั้งหมด 5-6 รูป
ครับ
คืออลังการมากเลยแล้วเราก็บอกพระอาจารย์คะอย่าทำให้มันอลังการมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
อ่า
แต่พระอาจารย์เนี่ยท่านก็แบบว่าเอาพิธีกรไปไหมครับ เราก็แบบมันจะดีเหรอพระอาจารย์
<chuckles> ครับ
เสร็จแล้วแต่ตัวเราเองเนี่ยเราชวนเพื่อน
อ่า
ซึ่งเป็น ถ่ายภาพอยู่ที่ข้างในเนี่ยค่ะ
ครับ
เพื่อนก็แบบว่าเพื่อนรุ่นน้องนะคะก็บอกว่าพี่เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวหนูยกรถเครนไปเลย
<chuckles>
คือแบบ เต็มแบบอลังการมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
มีภาพด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ
คือแบบว่าอลังการมากเลยปิดถนนเลยค่ะ
เออ
อืม
ปิดถนนเลยมาเกือบ100
โอ
โอ้โ
้
ค่ะ
ฮ
สาธุสาธุ
ตื่นเช้ามาได้เรื่องเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเช่าบ้านอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาไปจ่ายค่าเช่า
อา
แล้วปรากฏว่าเจ้าของบ้านอ่ะ โวยวาย บอกว่าโอ้โห นี่ทำอะไรกันเนี่ยมาปิดถนนได้ยังไงมันเกิดความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยคือชาวบ้านแถวนั้นอ่ะเขารู้สึกแบบ
ค่ะ
enjoy รู้สึกแบบมีความสุข
ค่ะ เขาไม่เคยเห็น
ครับ
แต่
มากกว่า
ใช่ค่ะเราก็เลยแบบว่าเขาก็โทรมาหาเราเราก็เลยรีบเลยค่ะคือเราเป็นคนไทยเขา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อ่า
เป็นเมียนมาเ
ครับ
อืม
พราะฉะนั้นอ่ะเราต้องให้ความแบบว่าดูแลเขาเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของหมู่บ้าน
ครับ อ่า
ค่ะ
ซึ่งพอคุยเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของหมู่บ้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
คือเขาเพียงแค่ว่าเราไม่ได้ไปบอกเขาแค่นั้นเองตอนนั้น
เออ
อืม
ค่ะพอไปคุยไปบอกแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
น่ะ ครับ
ค่ะ
ก็แบบฉลุยไปเลย
ต้องบอกไว้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ข้อคิดด้วยนะครับเวลาเราจะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังคือต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่
เออเจ้าของบ้านอะไร
<chuckles>
ต้องขอโทษมานี่ณที่นี้ด้วยนะคะ
เงี้ยเนาะ เออนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าบอกสักอย่างหนึ่งก็ทุกอย่างก็จะราบรื่น
และเห็น
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงฮะบรรยากาศ
บอกว่า ค่ะเห็นบอกว่าจากนั้นทุกๆวันพระ
เออวันนั้นเป็นยังไง
จะต้องมาณเบื้องหน้าจุดที่สว่างที่สุดแห่งนี้ยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคืออย่างที่บอกค่ะคือพอเราไปที่บ้านเขาเราก็แบบว่ารู้สึกว่ามันจะคับแคบไปนิดนึงมันจะร้อนไปนิดนึง
ค่ะ อืม
เออ
ค่ะ
เราก็เลยแบบชวนเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม
ค่ะ
ลองมาที่วัดพระธรรมกาย
ค่ะ
อ่า
ที่มหาธรรมกายเจดีย์เนี่ย
ครับ
อืม
เพราะว่าเนี่ยโอ้โหแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ค่ะ
อืมอืม
ที่ประเทศพม่าเนี่ยก็มีชเวดากองมีเจดีย์เยอะแยะเลย
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นเจดีย์หนึ่งให้เราคิดว่าที่นี่คือประเทศพม่าละกัน
ค่ะ
เออ
นะคะคือแบบมาที่นี่เลย
ครับ
ก็เลยพาเขามา
เขาเห็นครั้งแรกเป็นยังไงคะ
คือทั้งที่เพราะจริงๆแล้วเขาก็อยู่ใกล้ๆแค่ปลายจมูกแค่นี้เองนะ
ใช่
ตลาดไทย
ค่ะเอารถไปรับ
เออ เออ
ค่ะ
เอารถไปรับวันหนึ่งบางครั้งเนี่ยหลายรอบ
เออ
อา
เออ
ค่ะหลายคันคือก็เวียนรับเวียนส่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ครับ
แล้วก็พามาเดินเวียนประทักษิณ
อืม อ
ค่ะ
ครั้งแรืกเขาก่อนที่จะออกจากบ้านเขาต่อรองก็บอกมารอบเดียวนะ
ม เออ
มาชั่วโมงเดียวนะมา
<chuckles>
อ่า
ครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะ
อ่าอ่า
พอเดินหนึ่งรอบ
ขอต่ออีกหน่อยนะ
เราถามเขาก่อนนะคะว่าเป็นไงโอเคไหมคะมีความสุขไหมคะ มหาสเทคือมหาสเทเนี่ยแปลว่ามหาเศรษฐี
โอ
อ
เราบอก
ืม
้
ว่าเป็นไงบ้างคะมหาสเท
เออเออ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าได้เขาโอเคเวียนไปเวียนมาประมาณ3รอบ
โอ
โอ้โห
ค่ะ
้
รอบเดียวนะจากนี้อืม
3 รอบคือไม่ยอมกลับ
อา
อืม
ค่ะแล้วก็พานั่งสมาธิ
ค่ะ
ครับ
ประเทศพม่าเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าจริงๆแล้วพุทธศาสนาของเขาเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามั่นคง
ค่ะ
ครับ
นะคะคือแบบ ยังแบบ
แล้วก็มีความศรัทธามาก
ใช่ค่ะศรัทธาของเขา
ชาวพุทธในเมียนมา
ยังอยู่แบบเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยนะคะเนี่ยเขาก็แบบมีความสุข
อืมครับ อืม
อืม
พาเข้ามาตลอดเลยนะ
ค่ะ
อืม
คะก็มีกิจกรรมแบบว่าแจกพระของขวัญจับฉลาก
ค่ะ
เออ
นะคะคือแบบมีพระอาจารย์ไปโปรด
อืม ค่ะ
ครับ
พาเขาสวดมนต์แล้วก็มี ภาพนรกสวรรค์
ค่ะ
อืม
คือแล้วก็มีพระอาจารย์
ครับ
ซึ่งกอง AEC ค่ะซึ่งท่านก็แบบว่าเก่งเรื่องภาษาอยู่แล้วท่านก็มีทีมงานของท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืม
คือแบบทุกอย่างพร้อมหมดเลย
อืม
ค่ะ
ไปแบบว่าให้เขาดูถึงบ้าน
ครับ
ค่ะ
Delivery
อื
ใช่ไหมคะ
ม
<laughs> เออ
คือแบบ ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้มีบุญจริงๆ
ค่ะ
ครับ
นะคะคือแบบ คือตัวเราเองเนี่ยตอนที่เราไปเจอเขานะคะมันเหมือนเราตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ค่ะ อืม
อ่า
แล้วเราได้ไปเจอพี่น้องของเรา
ค่ะ
นะคะเขาไม่ได้เหมือนคนพม่าทั่วๆไปอะคือเขาแบบเขาก็รู้สึกรักเราเรา
ครับ
อืม
ก็รู้สึกรักเขามันเหมือนเป็น
เหมือนเป็นญาติที่พลัดพรากกันไปนาน
ใช่มันประมาณนั้นเลยอะค่ะ
อืม ครับ
เขาก็แบบ บางทีเราอยู่จันทร์
ค่ะ
ครับ
พระอาจารย์ไปก็แบบ ไลฟ์สดอะ
อืม
อืม
คือส่งภาพให้เราได้ทักทายวันนั้นอยู่ฮ่องกง
ค่ะ
อืม
เขายังแบบทักไปถึงฮ่องกง
อื
โอ้
ม
นะคะเนี่ยวันนี้นะคะวันนี้ก็คือวันพระ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยตอนนี้ขณะนี้พระอาจารย์ก็กำลังกอง AC อ่ะ
ค่ะ
ก็กำลังพาชาวพม่าสวดธรรมจักรอยู่ที่ตลาดไทย
โอ้
นะคะเนี่ยต้องเอาบุญมาฝาก
อืม
ค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะเนี่ย
ครับ
นี่
ค่ะ
นี่ก็คือว่าเป็นขั้นตอนเป็น step ในการที่จะ
ใช่แล้วค่ะ
ทำหน้าที่กัลยาณมิตรและความปลื้มปิติก็เกิดขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าดวงบุญยิ่งขยายยิ่งขยาย
ใช่ค่ะ
ยิ่งพาเรานำพาเราเนี่ยแช่อยู่ในอู่ทะเลบุญยิ่งว่าชุ่มอยู่ในบุญเลย
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
นะครับทั้งสองท่านนี้มีโอกาสได้มาช่วยไหมฮะ
เป็นยังไงคะเห็นทำมาจาก AEC แล้วเนี่ยเราทั้งสองคนนี่แบบ รู้สึกยังไงอยาก
อยู่ในทีมงานตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่เป็นคนถ่ายทำ
อืม นี
อ๋อเป็นคนถ่าย่ทำบรรยากาศด้วยใช่ไหมคะ
วันที่พม่ามา ก็มีพระอาจารย์นำนั่งสมาธิหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ค่ะก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้
ค่ะ
40 กว่าท่าน
ค่ะ
อืม
ใช่
อืม
ก็เห็นแบบคือเขาแบบเป็นมันเห็นชาวพม่าแล้วรู้สึกเขาเหนียวแน่นมากในศาสนาพุทธมากๆเลยครับ
ค่ะ ศรัทธา
ค่ะ
ครับ
เขาแบบเคารพในเรื่องของมหาธรรมกายดีโอ้โหแบบเคารพมากครับก็คือศรัทธามากจริงๆครับ
ศรัทธามาก
ครับ
เห็นความรักของเพื่อนมนุษย์อย่างนี้แล้วที่พี่วันเพ็ญมีให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างนี้นะคะ น้องมี่น้องเบิร์ต มีความคิดที่อยากจะเป็นผู้นำบุญหรือว่าผู้นำแสงสว่างให้กับเพื่อนมนุษย์อย่างนี้บ้างไหมคะ
ใช่ค่ะเราเคยมีคำเหมือนว่าสัญญาใจกันเนาะหรือมันมีคำที่เราเคยพูดกันไว้เหมือนเบิร์ดเคยพูดกับนันนิดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็เคยบอกอานิตว่าจริงๆเคยอธิษฐานไว้นานแล้ว
ค่ะเป็นคำสารภาพเหรอคะ
ปกติก็ ใช่ครับ
ใช่
สารภาพอย่างนั้นเลยเหรอ
สารภาพ
<laughs> ครับ
ยังไงคะ
บอกว่าเคยสารภาพ
ก็ปกติผมก็จะเคยอธิษฐานกับคือแบบประมาณว่าติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
หลวงปู่คุณยายแต่วันนี้คือก็จะมี
แถมท้ายแถมท้าย
แซมเข้ามาอีกนิดนึงคือประมาณว่าคือแบบคือนั้นอีกคือเป็นแบบเป็นทั้งทุกอย่างคือแบบเป็นแม่คนหนึ่งก็ได้ครับคือยิ่งกว่าแม่อะครับคือแนะนำให้ผมแบบไปทิศทางที่
อืม ค่ะ เหมือนคอยออกแบบชีวิตให้
แบบไม่ใช่ครับใช่ครับแล้วคือมันชีวิตคือดีขึ้นลำดับลำดับ
ค่ะ
ด้วยกระเพาะบุญเพราะสวดธรรมจักร
อืม
ก็เลยวันนั้นก็บอกกับนันนิดเลยสารภาพบอกว่านันนิดครับ
ค่ะ ว่า
ผมอธิษฐานตอนนี้ผมอธิษฐานทุกๆวันเลย
อ่า
อธิษฐานว่าขอเป็นมือขวาหรือว่าเป็นแบบคอยเป็นแบบเป็นมือขวาที่จะสร้างบุญสร้างบารมีให้กับนันนิดคือได้เคียง
ผู้บุญผู้บารมี
อืม
ข้างไปเลยประมาณนี้
เคียงคู่
โอ้
ค่ะ
คู่บุญคู่บารมีอย่างนี้นะคะ
เหมือนว่าไงว่าตามกัน
เพราะจริงๆเพราะจริงๆบอกว่าเป็นต้นบุญต้นแบบ
ใช่ครับ
พอเห็นแล้วคือทำแล้วก็ยิ่งมีความสุข
ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะแบบอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ เดินหน้าไปด้วยกันให้
ค่ะ
ใช่
เรียกว่ามั่นคงมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ใช่
แล้วก็ถือว่า
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มแล้ว
ครับ
อ๋อ
มันก็ถือว่านันนิดเองก็จะเป็นกัลยาณมิตรเสริมให้เราตลอดเวลา
ใช่ครับ
และเราในขณะเดียวกันเราก็มีพละกำลังมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถก็เสริมกันไป
ครับ
อย่างเช่นนี่พอไปทำทาง AEC ก็มีภาพ
มีสื่อ
สวยๆมีอะไรอย่างเงี้ยมา
ใช่
support ตลอด
ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะภาพสวยนี่สำคัญมากๆใช่
ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบคู่กันจริงๆ มันเป็นผังจริงๆ
ใช่ค่ะ
คือตัวนันนิดเองเนี่ยคือแบบ มีคนเข้ามาผ่านมาช่วยหลายๆคนแต่เขาก็แบบว่าบางคนก็มีภารกิจที่จะต้องออก
ค่ะ
อืม
ไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
ครับ
บางคนก็สู้ไม่ไหวเพราะว่า
อืม
คือต้องบอกว่า
น้าหนิดห้าวเหลือเกิน
<laughs> คือแม้แต่พ่อบ้านนะคะ
เออ
เฮียคือที่บ้านเนี่ยต้องบอกว่าที่บอกว่าสวดธรรมจักรวันหนึ่ง4 รอบ
ค่ะ
เออ
คือแป๊บเดียวมันเช้าแป๊บเดียวมันก็เพลละแ
ค่ะ
เออ
ป๊บเดียวมันก็ เข้าทำงานบ่ายโมงแล้ว
ค่ะ
ครับ
แป๊บเดียวมันก็เย็นแล้ว
อืม
อืม
แล้วเฮียเขาเดินอยู่ในบ้านทั้งวันไงคะเขาถามว่าที่นี่มันสถานปฏิบัติธรรมมันวัดหรือมันโรงงานเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คือแบบว่า
<laughs>
คือก็ต้องขอบ
ได้ยินแต่เสียงสวดมนต์อยู่ตลอด
ใช่ก็ต้องขอบคุณนะคะคือถ้าเขาไ
ค่ะ
คือเขาก็เปิดใจเปิดด้วย
ม่เมตตา ไม่รักเราจริงเนี่ย
ค่ะ
อืมอืม
เขาก็คง ไปคือคงจะต้องมีปัญหาแน่อะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
อ่า
คือต้องขอบคุณเฮียเขาที่แบบว่าให้โอกาสแล้วก็เข้าใจ
ค่ะ
เหมือนกับที่เ
อื
ค่ะ
ม
ราเข้าใจ
นี่เขาถึงเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีนะ
ที่เราทำ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ย
และเป้าหมายต่อไปสำหรับพี่วันเพ็ญซึ่งมองตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ต่อไปยังไงคะสำหรับเทคนิควิธีการต่างๆที่เราตั้งใจที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ให้พบแสงสว่างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้เคยได้ฟังนะคะเรื่องโชติกาเศรษฐี
ค่ะ
ค่ะคือเวลาใครที่มาสวดมนต์ที่บ้านของท่านเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็จะให้หยิบเอารัตนชาติไป
เออ
อืม
คือตัวนันนิดเองเนี่ยนันนิดก็มีบุญด้านนี้
ค่ะ
นะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า เราก็อยากจะทำแบบนั้น
ค่ะ
นะคะคือรัตนชาติเนี่ยถ้าเราเอาไปขายเราได้เงินมาใจเราก็อยากจะเอาเงินนั้นมาสร้างบุญสร้างบารมีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดกลับกันล่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเอารัตนชาติที่เรามีอยู่เนี่ย มาแจกเลยอะ
อืม
แจกคนที่ว่าเขาร่วมอนุโมทนาบุญเขาร่วมแชร์วันหนึ่งเนี่ยมีคนมากดไลค์กดแชร์เนี่ยหลายๆพัน
ค่ะ
ทุกคนแค่สาธุเนี่ยทุกคนอยู่เป็นสื่อที่แบบว่าจากแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราเปิดเน็ตเปิดอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีข่าวที่แบบว่าสะเทือนใจ
อืมไม่ค่อยด
ค่ะ
ข่าวอะไรเงี้ย
ี ครับ
คือแต่ถ้าเกิดว่านั่นนี่ทำแบบเนี้ย
อืม
คนที่เข้ามาได้เห็นแต่เสียงสวดมนต์ได้เห็นแต่ความรัก
ค่ะ
อืม
ความเมตตาได้เห็นภาพที่ดีๆภาพสวดมนต์ภาพทำบุญใช่ไหมคะคือตรงเนี้ยแล้วเราก็เอารัตนชาติเนี้ยให้เป็นของขวัญ
ค่ะ
นะคะในการที่แบบว่าให้กำลังใจกัน
อืม ครับ
เนี่ยก็คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้คนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาแบบมาร่วมสนุกเนี่ยก็จะได้มีกำลังใจ
ค่ะ อืม
ตรงเนี้ยนั่นนี่ก็เลยคิดว่านั่นนี่จะเอารัตนชาติเนี่ยออกมา
อืม ครับ
แจกตลอดไปเลยให้กำลังใจตลอดไปเลย
อืม ครับ
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สำหรับพนักงานนั่นนี่ก็ตอนนี้กำลังให้พนักงานนะคะ
ค่ะ
ไปครอบครัวของเขาไ
ค่ะ
ครับ
ปสู่ครอบครัวของเขา
อืม
โดยการตั้งเป้าว่าไปสวดที่บ้านถ้าได้ 3จบ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ก็ให้มา รับรัตนชาติเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ให้มารับรัตนชาติที่โรงงานเลยเอาติ๊กติ๊กติ๊กมาแล้วก็มาจับฉลากกันตอนเย็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือแบบว่าจะแบ่งช่วงจับ ออกมาเป็น3เลยตอนนี้
อืม
คือสำหรับผู้ที่ มากดไลค์กดแชร์
ครับ
5 รางวัล
ค่ะ
แล้วก็สำหรับพนักงานเนี่ย3 รางวัล2 รางวัล
ครับ
แล้วก็สำหรับพนักงานที่เอาไปสวดธรรมจักรที่บ้านให้พ่อแม่
อ่า
ญาติพี่น้อง
ครับ
อันนี้อีก3 รางวัลแต่ละวันเนี่ยเราจะแจกแบบนี้
อืม นี
ค่ะ
ค่ะเพื่อแบบว่า
่
เป็นกำลังใจ
ทีนี้
เป็นกำลังใจ
Facebook ที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วได้รัตนชาติเนี่ยฮะ
ค่ะ
ใช้ชื่อ Facebook ว่าอะไรฮะเผื่อคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่แบบแหมอยากจะเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
กดไลค์แล้ว
แหม
ค่ะเอาเดี๋ยวให้ฝ่ายนี้ตอบดีกว่า
ให้เลขาเลขา
อ่า
ก็ Facebook ใช้ชื่อว่าวันเพ็ญมณีเวชวโรดมค่ะเป็นชื่อภาษาอังกฤษเลย
มานีเฉย
วันเพ็ญมานีค่ะ
ๆมีตัวอะไรบ้างเอ่ย
อ่า สะกดนะฮะ
WAN
ค่ะ
PEN
PEN แล้วก็
อืม
บอกมานี
A
E E
MANEE
มานี
ใช่
ค่ะเว้นนิดนึงนะคะ
นั่นเอง
MANEE
เว้นนิดนึงแล้วก็มานี
วันเพ็ญมณี
ใช่ครับ
มานี
มานี
ค่ะ
มานี
แหมแล้วไม่ได้อยู่จันทบุรีแล้วจะไปรับยังไงมารับที่นี่
เอา Facebook
โอ
เลยเนาะ
้
โอ้โห
ส่งตรง
ตอนนี้ส่ง
ส่งตรงเหรอคะ
ค่ะส่งตรงค่ะ
ส่งให้ฟรีอีกด้วยเหรอ
Delivery ด้วย
มีอยู่วันหนึ่งเฉพาะค่าส่งอย่างเดียวเนี่ยหมดเกือบพัน
คะ ค่ะ โอ
ค่ะ
้
แล้ว
แค่รัตนชาติก็แพงเลย
ค่ะ
ค่ะ
ยังส่ง
ใช่ยังส่งให้ฟรีอีกด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ได้รับแล้ว
ค่ะ
ก็แบบเอาถ่ายรูปแล้วก็ส่งตอบกลับมาเยอะแล้วว่าดีใจมากมีความสุขมากแล้วก็สวยมากอะไรประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างนี้ค่ะแชร์กลับ
ค่ะ
ครับ
มานะคะ
อ๋อ
คือแบบปลื้มมากเลยเพราะว่าถ้าเราเอารัตนปกติเราก็ชอบถวายรัตนชาติ
ค่ะ
ครับ
อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเรามาถวายเนี่ยเราก็เหมือนแบบได้บุญพิเศษ
ค่ะ
อืม
ได้ถวายได้เป็นทานบารมี
ครับ
อืม
แต่เนี่ยเราได้3อย่างเลย
ค่ะ
อืม
ได้ทั้งทาน
ครับ
ได้ทั้งธรรมทาน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ได้ทั้งแบบว่าให้กำลังใจ
ค่ะ
ให้เขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะเนี่ยคือมันไม่
อืม
ผู้รับก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้รัตน
ธรรมดา ใช่ค่ะ
ครับ
ชาติที่สวยงามขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็เป็นสิ่งง่ายๆเทคโนโลยีอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เพราะเราสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวที่ไม่ค่อยดีก็มีมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาสู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้เจอแต่สิ่งดีเพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันสวดมนต์ทุกครั้งก็มีการแชร์เข้า
ค่ะ
ใช่
มานะครับ
ใช่
ค่ะ
กดแชร์
ซึ่งสถานประกอบการก็จะเป็นตัวอย่างหรือว่านำไปก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อาจจะไม่ใช่รัตนชาติอาจจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่มีคุณค่าทางจิตใจ
ครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้ทุกบุญก็เต็มที่
ค่ะ
นะครับกับการที่เราจะสั่งสมบุญ
ค่ะ
การสวดธรรมจักรก็ต้องมาที่พระมหาธรรมกายเจดีย์และในขณะเดียวกันคือสวดแล้วมีความสุขตัวเองแล้วก็ต้องทำหน้าที่ให้กับคนอื่นๆด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะอยากจะให้ทุกท่านนี้นะครับได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะครับในการที่จะออกแบบชีวิตของตัวเองอย่างไรนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้เรียกว่าให้คำมั่น <laughs> ไม่ใช่เป็นการสารภาพอย่างคุณเบิร์ต
<laughs> ให้คำมั่นสัญญานะคะเริ่มจากน้องมี่ก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนค่ะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนาะเราแค่ใช้เพียงเวลาเพียงสั้นๆนะคะมาสวดธรรมจักรกันนะคะแล้วท่านก็จะได้พบกับสิ่งอัศจรรย์อย่างที่เราสองคนได้เจอนะคะอยากจะให้ท่านได้ชวนคนที่บ้านการที่ชวนคนที่บ้านเนี่ยก็เหมือนเราได้เอาบุญไปให้เขาอะค่ะเราถ้ายิ่งชวนมากๆก็ได้บุญมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะอยากจะเชิญทุกคนนะคะมาร่วมสวดธรรมจักรกันเยอะๆค่ะ
ค่ะน้องเบิร์ตครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ วัยไหนอะครับสวดได้หมด
ค่ะ
ครับผมก็จะสวดจะทำให้อย่างตัวของผมเองอะก็คือเริ่มตั้งแต่คือมีสติมากขึ้น
ครับ
แล้วคือทำให้มีปัญญามากขึ้น
อืม
ละเอียดมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำให้มีทรัพย์มากขึ้นด้วยครับ
โอ
เอ้อสำคัญเลย
สมาธิดีด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ได้ทรัพย์มากขึ้นด้วย
ใช่ครับเพราะว่าทำให้เป็นคนละเอียดมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
คุณวันเพ็ญครับ
ค่ะ
ค่ะก็อันนี้แบ่งออกเป็น3อย่างนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าอันแรกเนี่ยคือเราต้องสวดของเราเอง
ค่ะ
ให้ได้แบบว่าสุดกำลังค่ะคือเปลี่ยน
มากที่สุด
เปลี่ยนตัวเองนะคะถ้าเรายกตัวอย่างนะคะถ้าเราอยากจะรวย
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะมีความสุขเพิ่มขึ้นแต่เรายังใจอยู่เท่าเดิมยังทำนิสัยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ คิดว่ามันก็ต้องเหมือนเดิมแต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนใจของเรา
ค่ะ ค่ะ
ดันตัวเราเองเนี่ยให้ไปสุดๆใช่ไหมคะเหมือนอย่าง นักแบดมินตันเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ตอนนี้กำลังดังอยู่ชื่อ น้อง ชื่อน้องอะไรอะ ที่เป็นนักแบดมินตันอะ
ค่ะ
คือเขาต้องฝึกทุกวัน
ค่ะ
อืม
ซ้อมทุกวันเพื่อให้กล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงเพื่อให้จิตใจเขาแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นอะธรรมจักรนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
คือเราต้องแบบว่าวันนี้สวดได้เท่านี้พรุ่งนี้เราต้องเพิ่มขึ้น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 
ครับ
เพื่อให้กายวาจาใจเราเนี่ย
อืม
แข็งแกร่ง
อืม
ใช่ไหมคะแล้วเวลาเราในทำธุรกิจเนี่ยเวลาเราไปเจอปัญหาเจออะไรอะไรเนี่ยเราจะแก้ได้อย่างฉลุยเลย
อืม
อืม
หรือว่าปัญหาเรื่องครอบครัว
ค่ะ
เราก็จะแก้ได้เพราะว่าใจเรามันแข็งแกร่ง
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็บางทีเรื่องเรียนเราก็จะมีสมาธิมีปัญญาที่จะนำพาเราเนี่ยให้มันประสบผลสำเร็จทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะต้องแบบว่าเอาที่ตัวเราก่อน
ค่ะ อืม
พอตัวเราถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ มาที่คนใกล้ๆตัวเราก่อน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะคือญาติพี่น้องของเราอะไรอย่างเงี้ยพยายามคือแบบว่าใช้กุศโลบาย
ค่ะ
ทำทุกวิถีทางที่จะเติมบุญให้เขานะคะให้เขาแบบว่า เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่สวดไปทำงานไป
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เขาก็จะมีดวงบุญที่เปลี่ยนแปลงแล้วกายวาจาใจของคนรอบข้างของเราก็จะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วเราจะไม่เหนื่อย
ค่ะ
ในการที่จะนำพาทุกคนเนี่ยไปสู่ความสุขใช่ไหมคะแล้วอันดับ3ต้องเป็นเจ้าของกิจการทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ทั่วโลกเลยเนี่ยลองดูค่ะ
ค่ะ
ลองไปทำดูรับรองว่าไม่เสียงานจริงๆเลยมีแต่ดีกับดีนะคะตอนแรกเนี่ยอาจจะมองว่า
ครับ
เหน็ดเหนื่อยอาจจะมองว่ามันลำบาก
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะหอมหวานมากเลยมันจะมีความสุขมากเลย
นี้
ค่ะ
ครับ
นะคะสู้ๆนะคะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าทั้ง3 step ก็คือตัวเราเองก็จะต้องสุดกำลังนะครับไม่ใช่ทำแค่มากที่สุดแต่ต้องสุดกำลังจริงๆนะครับคนรอบข้างต้องมีความสุขนะครับและที่สุดท้ายก็คือไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะครับแล้วก็ ชักชวนนะครับโดยเฉพาะเจ้าของกิจการต่างๆนะครับอย่าลืมที่จะให้ลูกน้องของท่านแล้วก็กิจการของท่านมาร่ำรวยและอิ่มอยู่ในบุญด้วยนะครับวันนี้รายการของเราได้รับความรู้ได้รับทั้งสิ่งดีๆนะครับที่จะนำไปเป็นต้นบุญต้นแบบมากมายเลยทีเดียวครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับคุณวันเพ็ญมณีเวชวโรดมคุณภัทรจารินทรัพย์จันทร์คุณสิทธิโชคสุทธิวงศ์ครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ วันนี้ดรวีระสุภาดิฉันสายใจวลีแขกรับเชิญพร้อมทีมงาน ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
เยี่ยมเลย